ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายชะงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าชะงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย ยุคเก่ายุคก่อนย้อนวันเวลาไรน้ำประปาไฟฟ้าไม่มีหุงต้มอะไรต้องถูไม้ทุกทีให้เกิดการเสียดสีไฟติดลุกโชน ยุคเก่า
ดูรายการแสดงแบบเสื้อแล้วดีใจนะครับ ที่ผ้าและเครื่องประดับไทยเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก
ผ้าขาวม้าเนื้อดี ผ้าไหม ผสมผสานกับผ้าต่างประเทศ และการออกแบบที่ลงตัว พี่ฉงนก็ภูมิใจ
อาหารก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้มีอาหารใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายหลายอย่าง
<laughs> ใช่ใช่ อาหารฟิวชั่นน่าสนใจนะ ขอลอยยังอยากลองทำเลย
อาหารอะไรล่ะ
จานแรกคือ ขนมปังอบหมูพะโล้ราดเกรวี่กะปิและครีมชีส
ฮ่า ผสมกันหลายชาติจัง
จานที่สองปลาร้าเค้กหอยแครง
หืม จะลองทำเมื่อไหร่อ่ะ
เออยังไม่รู้เลยว่าจะไปปรึกษาป้าไก่เนี่ย
ขนมปัง หมูพะโล้กะปิ ครีมชีส ปลาร้า เค้ก หอยแครง อือหือ ได้ยินส่วนประกอบก็อึ้งแล้วครับ
อะไรนะจ๊ะ ขนมปังหมูพะโล้กะปิครีมชีสปลาร้าเค้กหอยแครง ขอนลอยแน่ใจหรือว่าอาหารจะออกมาอร่อยและไม่ปวดท้องอะ
<laughs> ไม่รู้สิครับ เห็นเดี๋ยวนี้เขานิยมอาหารฟิวชั่นกันเลยอยากลองทำบ้าง
มารู้จักอาหารฟิวชั่นก่อนไหม
ในสังคมโลกยุคไร้พรมแดนนี้ การแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารทำได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย ผู้คนสามารถสื่อสารและเข้าถึงกันได้ง่ายขึ้น ผลที่ตามมาคือการแพร่กระจายของวัฒนธรรม เช่น ภาษา การแต่งกาย เทคโนโลยี สิ่งของเครื่องใช้ และความเชื่อ รวมถึงวัฒนธรรมเรื่องอาหาร อาหารฟิวชั่น คือการทำอาหารที่มาจากประเทศ ภูมิภาค หรือวัฒนธรรมที่ต่างกัน เป็นการสร้างสรรค์ด้านอาหารมาตั้งแต่ช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา อาหารไทยหลายชนิดก็ได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมอื่น ตัวอย่างคือ ขนมที่ได้รับอิทธิพลจากยุโรปในสมัยอยุธยา เช่นขนมทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ขนมหม้อแกง
วันนี้ขอลอยมีอาหารว่างเป็นแซนด์วิชปูอัด ขนมปังไส้น้ำพริกเผาหมูหยอง และซาลาเปาไส้แกงเขียวหวานไก่ นี่ก็จัดเป็นอาหารฟิวชั่นสินะครับ ขนมปังของตะวันตก ปูอัดอาหารญี่ปุ่น ซาลาเปาและหมูหยองของจีน น้ำพริกเผาและแกงเขียวหวานของไทย ช่างอร่อยลงตัวนะครับ แต่ขอลอยสงสัยเรื่องข้าวผัดอเมริกัน เป็นอาหารอเมริกันจริงหรือครับ
ข้าวผัดอเมริกัน ชื่อเหมือนอาหารฝรั่งมังค่ามาจากทวีปอเมริกา แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นการดัดแปลงโดยคนไทยสมัยเมื่อสัก เจ็ดสิบ ปีมาแล้ว
ใครเป็นคนทำคนแรกก็ไม่แน่ชัดครับ อาจเกิดจากที่มีเครื่องปรุงวัตถุดิบที่ทำอาหารฝรั่ง เช่น ไส้กรอก แฮม เบคอนเหลืออยู่ จึงนำมากินกับข้าวผัดรสใหม่ ใส่ซอสมะเขือเทศและลูกเกดแถมไก่ทอด เด็กๆชอบกันทุกคนครับ เมื่อ เจ็ดสิบ ปีก่อนน่ะ ไส้กรอกหมูแฮมเบคอน ซอสมะเขือเทศ ถือเป็นของหรู ไม่มีขายทั่วไปเหมือนสมัยนี้ ข้าวผัดอเมริกันจึงเป็นอาหารฟิวชั่นจานหรูทีเดียวครับ
อาจกล่าวได้ว่ายุคนี้คือยุคของโลกสองใบ โลกใบแรกคือโลกที่เราอาศัยอยู่ ส่วนอีกใบคือโลกออนไลน์
ไม่ว่าใบไหนก็มีเรื่องให้เรียนรู้
ไม่ว่าใบไหนก็มีเรื่องให้สนุกสนาน
เราสามารถพัฒนาทักษะสำหรับโลกสองใบได้โดยมีสติและรู้เท่าทัน
ใช้เวลาและใช้ชีวิตให้สมดุลกับโลกทั้งสองใบ
แบ่งเวลาให้เหมาะสม กิน นอน พักผ่อน เล่น เรียนรู้ ออกกำลังกาย
เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ครู อาจารย์ และคนรอบข้าง เอ๊ะ แล้วนั่นหนูหนูทำอะไรกันน่ะ สุดยอดเรือเดินสมุทรครับพี่ชะงอน
สุดยอดเรือเดินสมุทรครับพี่ฉงน
เออเหอ
อื้อหื อ พักจากหน้าจอและออกไปผจญภัยในโลกบ้าง
เล่นเล่นเล่น ออกไปเล่นและจินตนาการให้เต็มที่
การเล่นและจินตนาการมีประโยชน์มากสำหรับเด็กๆ ช่วยพัฒนาทั้งร่างกาย สมอง การมีเพื่อน การเข้าสังคม
วันเนี้ยตาเธอเป็นกัปตันนะ พรุ่งนี้หนูส้ม
และวันต่อไปก็ตาเธอ แบ่งกันดีๆ จะยิ่งเล่นกันสนุก
ฉันจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดให้ได้เลย
เย
เย้้
การเต้นรำคือการเคลื่อนไหวร่างกายและการขยับตัวไปตามจังหวะเพลง การรำไทย ระบำพื้นเมือง รำวง การเต้นรำหมู่ การเต้นบัลเล่ต์ การเต้นรำแสดงถึงความแข็งแกร่งและอ่อนโยนตามจังหวะเพลง การเต้นรำเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์และแสดงถึงจินตนาการ
ผู้คนมากมายมีความสุขจากการเต้น
เต้นรำเป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพอย่างหนึ่ง
ไม่ต้องห่วง ถ้ายังเต้นไม่เป็น
ขอให้ขยับตามจังหวะ
ขอเพียงปล่อยใจให้ไปกับเสียงเพลง
เรามาร้องเล่น
พร้อมเต้นตามเพลงกันครับ
มาแล้วเว้ยมาแล้วว่าเพื่อนพ้องเจอหน้าสุขสันต์เฮฮาห่างกันไปพักหนึ่งแล้วนะคิดถึงทุกวัน พูดคุยสังสรรค์เริงรา กลับมาได้พบหน้ากัน ร้องรำกันหุยหาตะละลาตะละลา มาแล้วมาแล้วความสุขมาแล้วยิ้มแย้ม กันทวนทั่วหน้า มาแล้วมาแล้วความสนุกมาแล้วเบิกบาน รื่นเริงกันให้พี่รม สุขสมสำเริญสำราญ เบิกบานยินดีเปรมปรีชัยโยชัยโย ลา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  ลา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  มาแล้วเว้ยมาแล้วว่าเพื่อนพ้อง